ครับอันนี้ก็กล่องนี้ก็เป็นพลอยมรกตนะครับ มรกตสีเข้มเมื่อดูตอนไม่มีไฟก็จะเห็นชัดอย่างนี้ครับสะท้อนแสงอย่างนี้ ก็มีความสวยในตัวเองนะครับถ้ายิ่งเห็นกลางวันแล้วก็จะสวยนะครับขนาดเห็นตอนกลางคืนที่ไม่มีไฟ เราจะฉายให้ดูตอนที่ไม่มีไฟ ไม่มีความสว่าง นะครับ ก็เป็นที่มืด กล้องก็จะปรับให้เห็นแบบธรรมชาติ ครับให้เห็นแบบธรรมชาติสีเขียวเข้ม มีไฟสะท้อนแสงถ้าเห็นตอนกลางคืนอย่างนี้จะชัด ถ้าเห็นกลางวันก็ยิ่งยิ่งชัดนะครับ ถ้ากลางคืนไม่มีไฟยังเห็นชัดอย่างนี้ เรื่องกลางวันนี้ก็ผิวสวยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูวันหน้าจะให้ดูตอนกลางวันเราให้ดูตอนกลางคืนครับพลอย ร้านเจนาเชยนะครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่งครับ ขายทุกวันนะครับ